สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเอฟเฟกต์ตัวอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Color Balance นะครับ ลองมาใช้กันดูนะครับ Color Balance อันนี้ก็คิดว่าไม่ยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไร ก็มันจะออกไปในทางเราชอบไปในทางแดงทางเขียวทางอะไรนะครับไม่เห็นมันจะมีตัวที่เขาตั้งไว้แล้ว เราจะปรับค่าก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับ ออกไปทางน้ำเงิน ออกไปทางน้ำเงินเนาะทางเขียวนะฮะหรือเราจะไม่ชอบเราจะปรับเพิ่มไปอีกก็ได้นะครับ อันนี้ก็สีแดง อันนี้สีเขียว อันนี้เราจะปรับก็ปรับได้นะครับ อันนี้ option ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถ animate ไปตามเวลาก็ได้นะครับเนี่ยมีปุ่ม animate นะครับ ที่ปุ่ม animate ก็จะมีไทม์ไลน์ปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับก็เลือกปรับได้ครับ ปรับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็ลักษณะการใช้งานก็ไม่มีอะไรเป็นที่ยุ่งยากมากนัก อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ